เอาตะหลิวนั้น จะได้ถนัดว่ะ
สวัสดีครับ Dawut on tour มาอีกแล้ว
นั่นจะหัก
เมนูลาบเป็ดครับ
ใหญ่
เฮ้ยทำไม
อันนี้อะไร
พี่นะพี่นะ
ลาบเป็ดสูตร บ้าน หนองสนุนเอ้ย
มีข้าวไว้ มีข้าวเหลือหม้อนั้นเนี่ย
บ้านบ้านยังวะ
มาก็ได้เจ๊
จะข้าวเหนียวเลยอยู่นานเลย
อืม
โอ้ต้องใส่น้ำแกงด้วยครับ
กินแต่ข้าวไว้นะ
รวนครับรวนเป็ดก่อน
กากินแต่ข้าวอยู่
เมื่อกี้กินน้ำป่า เราบอกว่าไป
บ้านใต้สายล่องหมันนะครับ
ไม่กินข้าวเหนียวอุ่น
ลาบเป็ดสูตรนี้
ปากมันเปลี่ยนไปเดียวนี่
ด่านซ้าย เมืองเลย
ปลาเหลือนะต้มปลา ยังไม่ได้อุ่นเลย
เอาอีกคนเลยนะ
ที่ไหนเจ๊
เออ
ต้มปลาเมื่อวาน
อีกคนเลย
อ๋อ
อีกคนเลย
ไอ้ปลาปลาไปดู
อืม ตามด้วยน้ำกระเจี๊ยบก่อนนะครับ
เจ๊มันขึ้นในนี่แล้วอ่ะ
ฮะ
ก่อนจะ
ย่างที่ยัง
ทำกับข้าวกินเนี่ยมันต้องมีน้ำกระเจี๊ยบอร่อยอร่อย
มันร้อนจัดไงเจ๊
อ่า
เนี่ย
ถ้าเราไม่ใส่ตู้ไว้อ่ะขึ้นแน่นอน
ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนคั่วเสร็จแล้วตั้งเลยนะ
บรรยากาศท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเยอะนะครับวันนี้
ตู้
อืม
มันขึ้นบูดไหมก็ได้อยู่
บูดไหม
หนูชิมก็หนูชิมก็บอกแล้วมือรีบ
นี่เครื่องหอม
บูดไหมจะได้ไปตั้งเตาแก๊ส
เครื่องหอม
บูดละเออ
เออไม่ไม่
ส้มตำหมดไปหนึ่ง
ใช่ได้
นี่นี่เดี๋ยวเอารอเตาถ่านจาน
โคกแล้วเดี๋ยวจะตำส้มอีก
แต่แต่ต้องสมองเรียบร้อย
อ๋ออีกสองชั่วโมง
เออเดี๋ยวตั้งเตาถ่าน
นี่ถ้ามีพริกไอ้พริกแห้งมีไหมพริกแห้ง
มี
เออมามาคว้า
ไม่ใช่ก็เออ
มาทอดเนี่ยทอด มาทอดเนี่ยกับ
พี่คนก็ผีนะ
ไม่มันต้องใช้พริกพริกแห้งด้วย
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะว่าแล้วมึงจะกินยาแค่คอยกินได้กิน
อืม
โอ้ ว่าอีกแค่โอเค
ต้องว่า มันต้องว่าไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
อีกคนก็มีก็ได้อ่ะ
ไม่เอาพริก พริกแห้งมาคว้าสักหน่อยไง
มึงมึงมึงเอาเที่ยงไหนสับเที่ยงกูหรือเปล่า
ก็แซ่บยาดีละ
เที่ยงกูนี่
บ่
เที่ยงฟังลาบหนึ่งพอเลย
โอ้เขียงมันเอามาจาก
เที่ยงไม้มะข้อได้เนี่ย
อืม
ไม้มะข้อ
ไม้มะข้อไม้มะข้อเป็นยังไงวะไม้มะข้อ
เวลาเวลาสับมันดังเสียงมันจะดังกล้องป๊อกป๊อก
เอาเลือกเอาหน้ามีใหญ่กับเล็กเนี่ย
อ๋อ โอเค อันนั้นนั้นคว้ายังครับเนี่ย
ยัง
โอ้พริกแห้ง
อ่ะอันนี้อ่ะ
นี่แหละสุดยอด
วางแล้วมัน
สุดยอดแล้วครับพริกแห้ง อันนี้หนังเครื่องใน
ยกสองไรสดเยอะถ่ายดูเยอะ
เลือดครับเลือด
ไว้ที่กินชัว
ทันไหมแข่งทันไหมเนี่ยนะ อู้อู้ เรือนะ
นี่บอกซ่องโสดน้ำปะ
เดี๋ยวทำนี้นะ
มันบินนะนะ
ตะไคร้ใบมะตะไคร้เราหมดหรือยัง
ตะไคร้เหรอหนุ่ม
ใบใบเอาเฉพาะใบมันอ่ะ
นู่นนู่น
เออเออ
นู่นเลย
ครับผม
แค่นี้
นี่ไงข้างๆ
ข้างเสาไฟฟ้า
โอเคโอเค
อยู่นี่มีไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเจ๊เห็นละเดี๋ยวสอยอจัดการ
อยู่นู่นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาใบมาให้แล้วมึงหยองนะ
เอง
เออ เดี๋ยวกูยองเอง
เดี๋ยวกูไปเอาใบมาให้
นี่มึงกินเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็หยอง ก็ให้สอยอหยองเอง
คัด เออกูคัดเรียกนึกเลย
มึงกินเป็นหรือเปล่านะผักอันเนี้ย
เป็นแต่ว่า แนวนะหรือว่าข้าว
คือ
ใช่
เป็นอยู่
กับตำส้มไง
เราเอาต้มปลาไปอุ่นก่อนดีกว่า
พ่อวันนี้นะ
ผักคาวครับผักคาว
เอาตัวปลาให้เจกันจ้ะ
ฮะกระเป๋า
ผัก
เออเอานี่ตัวปลา
ไหม
ตองคาวครับ เนี่ย
ไอ้ต้นปลา
นี่ไง
กระเป๋าเลย
ตั้งให้มันร้อนก็เอา
แล้วก็ตั้งให้มันร้อนแล้วก็ค่อยเอานั่น
ตองคาวครับกับตำส้มส้มตำ
โอนจากนครนายกร้อนมาก
ร้อนอย่างนี้แหละหน้าหนาวร้อนเนี่ยคนยกอ่ะ
นี่เจ๊นี่ กับนี่ลองดูนะ
เออกินบ่อย
กับเบิง
เออเนี่ยกับตำส้มอ่ะมันเข้ากันนะ
อร่อยอ้วนพากินอยู่ เออใช่ใช่เขากินบ่อย
เออ
ไม่มีใครเก็บมาเจ้เลยไม่ได้กิน
ถ้าเขาไม่เก็บก็ไม่กินหรอกก็อยู่งั้นแหละ
ใช่ตรงหน้าสยอ
ผมยังเอาไปปลูกเลยหลังบ้านอ่ะ
เขาก็จะไปกรุงเทพด้วยเวลานั้นน่ะ
เออ
มาบ้านแม่นั่นแหละมาปลูก
ชอบมากเลยผักเนี่ย
อืม
เวลาขี้ออกมานะหอม <laughs> จริงๆ เอาจริงๆ
มันเป็นยา
ขับถ่ายขับถ่ายออกมานะหอม
ไม่มันเป็นยา
เนี่ย บอกว่าอุจจาระก็ได้ มันกี่เอ็ม
<laughs>
เกรงใจเมียเขาหน่อยเขาบอกอย่าบอกเวลาพูดอะไรอย่าพูดนะเกรงใจเมียเขาหน่อยเมียเขาอายุน้อยกว่าเพื่อน
อืม
เหรอ
อืม
เออ
เมียกูยี่สิบเก้า
เมื่อคืนพูดกับอ้วน
ยี่สิบเก้าป่ะ
กูปีหน้าก็สี่แปดสี่เก้า
เกรงใจเมียกูหน่อยนี้
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็ค <laughs> ร่างกาย
กูต้องกินข้าวกับแม่อีดงดิ
โอเคครับผม จะคนหรือยัง
อ่ะ
กูอยากทำมีเอง
มันก็ใหญ่โพดเนาะโอ้ตอนนี้ตั้งคำโป๊ใช้กัน ทำเดียว
โอ้แต่ว่าตามพวกกูก่อนแต่พี่
เอากูก็ไม่ได้มา
เออ
ปกติคนเรามันก็ปั้นแค่กับปั๊มมาปั้นหนึ่งเนาะแต่มึงเอาซองปั้นใช้กันเนี่ยปั่นก็ไล่โคตร เนอะเจ๊นะ มีใครเบรกเหรอหนูนี่แหละเบรกนะ
มันมันพอดี
กลับไปนี่ก็ไปกินพวกปลาแต้เหรอ
อืม
พร้อมคนยัง
ฮะ
กลับก่อน
กินไหม
เฮ้ย
กลับก่อนบุกไปรอกูด้วย
ยัง มึงคันไม่รอเลย
ตุ๊ก มึงซอยห้อมให้เด็ดเด้อ นั่นห้อมนะ
แล้วเที่ยงกูไหม วันนี้หรอล้างแล้วบอก
ซอยเยอะๆไม่ไม่ต้องหมดหรอกเอา
ล้างเรียบร้อยแล้ว
อย่างละนิดละหน่อย
คันเลย
หอมเปรย์ด้วยหอมเปรย์
เอามึงก็มือใดหันซุป
กับอีเจ็ดอีเจ็ด แดงอีแป้งไปงาน อยู่กับมูเมียกูมูเมียกู
น้อง น้องเรียนทำงานอยู่
ซื้อทองวะโอ้หมดแล้วซื้อทองวะถึงว่าเอาดูวะ กัดเข้าไปมีต๊ดไปนะ
แฟนแฟน
หลงเข้าห้องไง
ใช้ผักแมงดา สักหน่อย
ภาษา
จะได้หอม นี่
โลกหลายโลกกับแม่
ไปที่นก นกเหรอแม่ ไอ้พ่อไปกูแล้วมึงนะ
เออ
เรา
ลงตัดเหรอ
เอออีนก
เมาแล้วก็โหห้ามู
โอ้โหยิงอะไร ความร้อน
ฮะ นี่
ตัวแต่เด็กน้อยนะมึงอ่ะ
แมงดา
เอาเข้าเถอะกูดีกว่าเอาสิ
เมียเก่าอะดิทุกวัน
เออ
อ่า
อย่า
ก็เพื่อนกัน
บอกว่าเงียบๆตรงมา
เพื่อนกัน
เอ้ยเพื่อนกันเลยรู้
คนละโลก
เจ๊เจ๊เมียเก่า
เออ
นกไหนนกนกที่ว่านั่นน่ะ
เดียวเจ๊
เมียเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นะนกไหนนะ
เมียเก่า
สนุก
เมียเอาสู้เมียใหม่ไม่ได้หรอกเจ๊ นกห้วยตัดโอ้ยนกห้วยตัดหรือ
เมียเก่าเยอะนะเนี่ย เมื่อ
เพื่อน
เพื่อ
คืนยังคุยแต่แล้วเดี๋ยวเมียเก่าเยอะ
กัน
เบ้าเองอ่ะเนี่ยเบ้าให้ข้อหัว
นี่นี่ นี่นี่นกห้วยตัดแบบเนี้ย
ไปแล้วดีแล้วว่ะ
วางไปแล้วบอก
เมื่อคืนนี้
รู้จักเขาอยู่บ่มึงไง
อ๋อน้องขนุนน้องอะไรอีกล่ะเยอะแยะเลยในไลน์น่ะ
ไม่โห
ใช่ไหม
เออ
เราจับเราจับอะไรก็ไปเรื่องเงินมันราคาเดิม
ความจริงมันเปิดออกมาหมดแล้ว
เสียใจว่ามึงอ่ะบ่ได้กูเป็นผู้บ่าวอ่ะ
เนาะ น้อง น้องขนุนน้องอะไรไม่รู้ทำไมไม่สงกรานต์แล้วทักมาเลยน้องอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะ
นี่ครับ ว่าวนัวหัวม่วนกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้
ไล่สายตัวที่บอกให้ให้รักษาหรือว่าสายของเขา
รังสรรค์เมนูอร่อยอร่อย โอ้เบิ่งหาซอยห้อมก็บ่คือแล้วกุ๊กไหนวะ
เฮ้ยแม่เด็ จิ้มออก
เนาะ
เร็ว
เนี่ย
เอาชิ้นน้อยมึงเอาชิ้นใหญ่บ่
เขาบอกว่าเขาจะถามดวงว่าจอม่ไหนเนี่ยเนี่ยเขาจะถามว่าจอมคนไหนเขาส่งรูปให้ดวงดวงดูอ่ะแล้วมาด่าพี่
แล้วแต
หมด
เขาสุดท้ายอีกนะ
อืม
ใคร
มันมาด่าพี่อีกนะ
ปลาร้าใช่ไหมปลาร้า
ใครด่า
คนนั้นแหละ
มันจ้อมจ้อมนี่บดา จ้อมเนเบียจ้อมคนหนา
ล้างตัวเลย
นี่ละอยู่นู่นหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่จอมเมียเก่านะคนนั้นที่ส่งรูปให้ดวงมาด่าพี่อีกนะ
จบกันละจบกันละ
หลังมันมาด่าอีกนะ
อะไรมาด่า
ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่อง
ด่าในเฟซไง
นี่คือที่เราที่
ใส่เลยนัวเบิ่นน่ะ
ร้อยร้อยดวงของถือว่า
มันแชทแชทเจ้เหรอ
ใช่มันเข้ามาในรีสอร์ทมาด่าพี่ก็ไปเปิดเห็นเลยมันมันมันว่าให้พี่นะ
ส้มตำปลาร้าละ
แล้วทีนี้พี่ก็ฉุนพี่ก็โทรหาเจ้าหนี้เลยไปจัดการให้หน่อยซิวันนี้มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อืม
ปากว่า
เออ ตอนที่ส่งให้ดวงมีอีกนะ
มึงเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพป่ะ
เมื่อเช้ารดน้ำแล้วเหรอ
ปลาร้า
มีอีก อ่ะตอนนั้นไม่ได้ด่านะ
รดน้ำทุเรียนยังรดน้ำทุเรียนยัง
มีมีอีกนะ
เมื่อเช้ารดน้ำทุเรียนยัง
อันนั้นที่ส่งให้ดูอ่ะอีกอันเนี้ย
แดดมันแรงไงวันนี้แดด
เราโหดแล้ว
ด่าสองรอบเลยนะ
นี่นะไอ้
แดดมันแรงรดน้ำทุเรียนยัง
ข้าวคั่วอยู่นี่
คุณ
ลดแล้วกูเฮ็ดแล้ว
คุณคุณ นี่
มันเหี่ยวแล้วเนี่ย
ด่า
เราเราอย่าเว้าให้เราบอกให้
พริกป่น
ด่าด่าพี่ว่าไง
กูฟัง อืม
นางแม่ค้าหมอนวดแม่ค้าแล้วก็เอาว่าอะไรว่าคุณรู้ไหมเขาอาจจะมีใครซ่อนอยู่คนนี้นะ
อืม เออ
แล้วเป็นรูปจอมเลยนะเป็นรูปพระแล้วเขาเปิดเผยตัวเลยนะ
อืม อืมอืม
เป็นจอมเลยนะ เออเข้ามาในในเฟซพี่อ่ะพี่ก็งงอ่ะ
อืมเราไปจัดการให้เจ๊บ้าง
โอ้ไม่รู้เขาจัดการยังไงเขาบอกว่า
ปรุงเครื่องก่อนครับปรุงเครื่อง
อืม
ไปรู้จักเขาเหรอไปว่าเขา
อืม
อ่า
เอออะไรเนี่ยก็ไม่รู้ไม่รู้เขาจัดการยังไงนะ
อืมแล้วก็เงียบไปเลยใช่ไหม
วันนั้นพี่ฉุนมากพี่ไลน์ไป
ดี
แคปแคป
นี่ของแท้เนี่ยดี
ดูที่ซ่องรักกูก็
มาก้าวไก่
ดีสุด
พูดได้หลอดเว้ยกูสดสิ่งเลย
มาก้าวไก่กับพี่เฉยเลยพี่ไม่ได้รู้ค่ะว่าใครเป็นใครพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ที่ซ่องรักนะ
เออ
ๆดีเป็ดครับดีเป็ด
ซึ่งบ้านเก้าเราแล้วเนาะ
แล้ววันนั้น
โอ
วันนั้นที่ว่าสงกรานต์ยังไม่ได้คุยให้ดวงฟังอ่ะ
้ย เออนั่นแหละ เดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละ
แล้วพี่ก็แชทหาเขาก็พอเขาเห็นพี่ในรถเขาบอก
เดี๋ยวค่อยใส่
อืม
ว้าว
อะไรนะเนี่ย
ดีสดเอาใส่ต้ม
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมเขาบอกเขาเสียงอ่อยๆนะ
อืม
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันแค่นี้นะเพื่อนกันแต่ไปนอนด้วยกันไง
นี่ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เจ๊กูไว้เจ๊กูไว้
ลงมาไหม
เจ๊กูไว้ ฮะ มึงอยู่เซย
ไม่เพื่อนกันเพื่อนกัน
เออเป็นยังมึงโทรมาเสียดายกูอ่ะ
โอเคครับ
เออ
แค่นี้ก่อน
แต่ท่านเดียว
มึงคิดกว่าจะไหนก็
เออเออ
เนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วอย่ามาจะเล่นตัวไล่
เฮ้ย ยกก่อนไหมรับหัว
เออ เดี๋ยวแล้วจะเล่น
อร่อยแล้ว
อย่าอย่าเล่นตัวร้ายว่ะ
เกี่ยวใช่ไหม
หอมยังหอมปรุงยัง
มากินไหน
เอาเกี่ยวมาใช่ไหม
กินข้างบ้านเปล่า
สิเกี่ยวนะ
ไปข้างออฟฟิศบ้าง
มามาเบียแจ้งทานรอบหนึ่งสิ
โอ้เปิดระบบอยู่
เฮ้ยดังไป เฮ้ย
เม็ดเม็ดเม็ดแปดบอกไปห้าวะเม็ดแปดบอกไปห้าวะ
มันอยู่ได้นะอีนกนกมึงอยู่ได้นะ
เป็นงาน
โอ้สแต็กจังแท้ละ
ตังค์ไปไหนวะ
เออสแต็กจังแท้
เนาะอันนี้แฟนรัน พี่พา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้แฟนตุ๊ก
อืม อันนี้อันนี้โกไว้ยัง
เอาเรียบร้อยนะ
อันนี้ปากกา
อันนี้โก
โอ้อันนั้น
เออ
อันนี้อันนี้สอยอโสด
อ่ะอันนี้สอยอนะโสด ไม่เห็นสอยอ
โบโหจักเหรอโบโหจักเหรอ นกอะ
จับมาได้ละ
ลงจำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ
ได้ยัง
อยู่ในคนละห้องกัน
อืม
ห้องนะ
แล้วห้อง
ห้องนี้
หืม
ห้อง
มึงเห็นน้ำยังนะเจ้ายัง
น้ำน้ำฝนน้ำฝน
อยู่ห้องสาม
เด็ก
หอมฮีเด้ฮะ
โตนะ
ใส่เลยฮะ
โอ้บ่เรื่องห้องสามแล้วอีไก่มึงอ่ะ พวกมันมาพวกให้มันจ้างพวกกูกับมันนี่นั่น
สนุกเฮ้ใส่แกโอ้ย
ใจเส
อีไก่เลย
อีไก่
ใส่อีกบ่
ห้วยมุ่นนะ
เอามาใส่
ทั้งทั้งที่กูบ่เคยเว้าบ่เคยแซ
ห้องบัวนะ
ใจ
ดบ่เคยยังย่างเลย
กูเห็นผู้สาวกูบอก
ใจไหนวะ
อีไก่ห้วยมุ่นนะ
ข้าวเก่ากูบอก
เอาซอยให้มันอีกเลย
ไอ้ห้อง
ข้าวข้าวนะ
ไก่กันยานะห้องสาม
ห้องใดอ่ะ
เด็ดอีไก่ห้วยมุ่นนะ
เออ
คนไหน
พวกมันพวกมันพวกมันว่ากูกับมันนะ ติดต่อกันคุยกันท่านจะรั้น
เนาะ
เฮานั้น
บ่
พยายามอธิบายให้พวกฟังแล้ว
กูเลยบ่ยักอันนี้หักไล่ไปไหนก็โมงห่วงไง
แล้วเข้าไปเอา แล้วพวกเฮานั้นไปฮุ
บ่แม่นมึงไปแง่เขาบอก
บ่บ่เคยเว้าบ่เคยแชทบ่เคยอย่างจากยาง
ลงครับน้ำซุปครับ
ห่วงห่วงอะไร
หัวใจก็บ่ได้กดให้
ลงมา
บ่ได้ก้นพอใจเลยมา
เออกดไอ้ซื่อๆ
ให้โดนก่อนฟัง
มึงไปบอกอีไกลเด้อ
เดี๋ยว อร่อย
ปรุงเครื่องแล้วก็
เออแดดดิ
ลงคนเลยครับ
เออจนมันไปบล็อกเฟซทำแบบเปิดเปิดเปิดแล้วละ
โอ้ ยน่ารับประทานมากเลย
เอออีไกลนะจะหลังให้หึงให้หึงหองมึงอ่ะ ทักมาห้าแชทมาห้ากูโหพร้อม โหพร้อมโหว่าว่าหลังบอกว่าเขาแท้
น้ำยังนะต้มยัง
ต้มปลาก่อน
เขานั้น
นี่เอานี่
บ่เคยเว้ากับตัวเล
ตุ้นนะ
ยว่างั้นแล้วพ่อเขาเป็นผู้จักตัวได้สไหน ว่าซื้อเจ้าหลังซะนั้นซะนี้หมึงนะ อีไก่นะไก่พึ่งมุ่นนะ หึงให้หึงให้หึงหอง
โอ้ เออหนึ่ง อ๋อหนึ่งออกหน้าหนึ่งหน้าเหรอ
ไอ้ดูดำๆเนี่ยนะห้ามกลมแต่หักแต่หักเนี่ยนะ
เออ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 ตัวน้อยๆเลยนะ
รู้จักวะ กูบ่เคยเว้าบ่เคยแซดบ่เคยยังกับ
ไอ้แค่นั้นน่ะตัวทำให้สิวดีป่ะ
เขาคว้างเสียเขาคว้าง
มัน จักอย่าง
ไอ้โต
นี่นะ
แต่พวกมันบ่
โต
ปลุก
รู้จักกูได้สไหน
น้อยๆเลยนะ
ทำให้สิวดีป่ะ
เฮ้ย
กระปุกข้างในฝ้าแดง
เออเออมันอีหุ่นหุ่น
แชทคุยกับมัน
โอ้
เดียวกัน
นั้น
ยยังก็ได้ก็ได้
นี่นะ
ห้องสิ
ก็ได้น้อยก็ได้ที่บอก
แมน
ห้องสดอ่ะ
ดำนะ
เออดำๆน้อยๆไป
ผมว่าใส่ห้องสดใส่แซ่บแล้ว
แก้วเบียร์จะหล่นนะ แก้วเบียร์จะหล่น
ข้าวคั่วพริกป่นใส่หยัง
ฮะ คนใส่แล้ว
ว่ามันไล่ลงแล้วนะเอานี่ให้มัน
ต้องตักใส่ให้
เกี่ยวเล่าอีก
แก้วเบียร์จะหล่น
แค่นี้ครับ
ลาบเป็ดสองตัว ตัวอยู่ข้างหัวนี่เขาบอกมีเฮ้ยอยู่ข้างหัวกินจากนอโตนี่นะ
บ่มีคนแทงวะ
บ่มาเนาะ
อืม
มาเหรอ
เรียบจังฮะ
นางมา เจ็บจังก็เด็ดมาเจ็บจังกันเนาะ
อืม
อาทิตย์แล้วนี่เอ้ยกูค้าจิ๋วซื้อก่อนอยู่ซอยนะ
มา
กูค่ายของบ้าน
นั่ง
ข้างหัวกินซื้ออยู่ซอยซื้อเนี่ย มึงมีข้างหัวกินซื้ออยู่มั้ย
โอ้น่ารับประทานมาก
ฮะคุยกับมันแล้ว
ต้องปลูกนะ
นะ
ปลูกหลัง
มามาให้กูก้อนแดงนก
โอ้เอา
ต้องหลัง
นก มามาให้กูก้อนแดง
ต้องหลัง
เราก็ละ
คุณนะ มาให้กูก้อนแดงมาแม่
ลาบเป็ด ด้านซ้ายสายล่องมัน
โอ้เขาเฮ็ดเข้าเสาเฮ็ดกันแล้ว
ชิม
งาน
งานนะ โอ้ย
โอ้ย
ข้อกูนะมึงไปสมัครงานมึงถ้าว่าคนหยุดเสาร์อาทิตย์ไหมมีโบนัสไหมมึงพอทีนี้ถ้า
ถ่ายวิดีโอน่ะ
ทายเลยเนี่ย
บ่มีก็ต้องเฮ็ด
อ่าถ่ายวิดีโอ
สุดยอดเลยเนี่ย
อยู่บ้านอยู่บ้านใกล้น้ำอยู่วะ
เออ
เห็นปะเห็นปะนก
บ่ได้เอากลัว
ไปไปลำบากอย่างนั้นเนาะ
ฮะ
เขากะกับบ่ทีนี้กลัว
ชิมชิมเลยเจ๊
เด็กมันคนเป็ดอยู่
เอ้ย
เออคนเป็ดอยู่
เอา
เขากล่าวว่าอะไร
บอกไว้มาให้กูห้อมแก้มมาให้กูก้อนได้จะมา
มันมีกระดาษเนี่ย
อืม
ใส่อะไรของเลยเหรอ
ทาน
เครื่องอีฟ้าไว้มึง
ดีมัน ดี
หือ
ห้องพันว่า
มันจะหวานกินกินไปจะ
เดี๋ยวแล้วเหรอ
ชิม
หวานหวาน
ไม่รู้นะก็อร่อยอยู่
ฮะ
อ่า อืมอร่อยอยู่
ใช่ไหม
ก็แบบวุฒิ
อืม
แต่ไม่ใส่มะนาวนะ
อืม
จัดฮะ
สูตรบ้านผม
อืมต้องคุยคนเจ้าสู
ฮอนจะห้านก
อืม
น่าสม
นครนายก
นะ
สมผ้ากินแท้เว้ย
เมื่อกี้นี่ปนังสาเล้งกับไอ้กลันมามันหัวเฮ้อเบิด
คือว่ากี่ เอาเอาวอสเลียสมาเลย
โอ้เลือดพี่
อืมแบบ
เดี๋ยว
ไปซื้อเหล้า
มีขาวครับครับเข้าแล้วแดงนี้
ไปซื้อเหล้าซื้อเหล้าซื้อน้ำ
นี่ครับเลือด
ซุกซุกจัง
แข็ง นึกว่ามัน
เดี๋ยวเลือดใส่ทีหลัง
โอ้ยบ่ไม่ดิบ
โอเคครับผม
โอ้ น้องต่างหอมหาตะเลนตะเลนตะเลนกันไป
อ่ากดไลค์ให้หน่อย จรันกดไลค์ให้หน่อย
หัวตัง
ฮะ
เยี่ยม
หัวหอมนะคะ
เยี่ยมเลย
โอเคครับสวัสดีครับผม
เอาเลยโอ้โห